ครับ จากตอนที่แล้วนะครับเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการจัดสรรเงินไปแล้วนะครับ ได้รู้ว่าในการจัดสรรสภาพคล่อง จัดสรรเงินสดเนี่ยเราหวังอยากจะได้อะไรจากมันนะครับ ในตอนนี้เราก็จะเริ่มขยับเข้าไปในรายละเอียดว่า แล้วเครื่องมือที่สามารถใช้ได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ในตอนนี้ก็จะเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งคือเรื่องของบัญชีเงินฝาก นะครับ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยเราจะคุยกันถึงหลายอย่างนะครับ ในตอนสองตอนนี้ เราจะคุยกันถึงเครื่องมือทั้งหมดที่ผมคิดว่า qualify คือเหมาะที่จะเอามาจัดสรรสภาพคล่องนะครับ เครื่องมือนี้ถ้าเอามาพลอตลงในแกนในกราฟเนี่ยผมพลอตกราฟอย่างนี้นะครับ แกนนอนเนี่ยเขียนว่าสภาพคล่องนะครับ ถ้าวงไหนเครื่องมือไหนเนี่ยอยู่ชิดทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือมีความคล่องสูงนะครับ อยากได้เงินเมื่อไหร่ก็ถอนออกได้ค่อนข้างเร็วนะครับ อย่างออมทรัพย์เนี่ยก็ได้ทันทีใช่ไหมครับ เราจะเรียกว่าเป็น T บวกศูนย์คือไปถอนวันที่ T เนี่ยได้ได้เลย คือได้วันที่ T นะครับ อย่างพวกกองทุนซึ่งเดี๋ยวจะพูดตอนต่อไปเนี่ยก็มักจะเป็น T บวกหนึ่งคือไปถอนวันที่ T กว่าจะได้ก็คือวันที่ T บวกหนึ่งคือวันรุ่งขึ้นนะนะครับ ก็ยังถือว่ามีความคล่องพอสมควรนะครับ อันนี้คือแกนนอนเรื่องความคล่องนะครับ แกนตั้งคือเรื่องของดอกผลกับความเสี่ยงนะครับ ว่าดอกผล สังเกตนะครับ มันก็จะค่อยๆไล่ไปว่า ค่อยๆได้ดอกผลมากขึ้น แต่ก็เสี่ยงมากขึ้นด้วย อันนี้เป็นความสัมพันธ์ทั่วไปนะครับ ในตอนนี้เราจะโฟกัสเรื่องของบัญชีเงินฝากเป็นพิเศษนะครับ หนึ่งคือบัญชีออมทรัพย์ สองคือบัญชีออมทรัพย์ประเภทพิเศษนะครับ ซึ่ง ไม่ค่อยเห็นสถาบันการเงินไหนเรียกมันว่าอย่างนี้หรอกครับ ส่วนไหนเขาจะตั้งชื่อให้มันเก๋ๆนะครับ เช่น เรียกว่าบัญชีฝากไม่ประจำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็เราจะคุยกันหนึ่ง สองตัวนี้นะครับ ลักษณะที่มันเหมือนกันในกลุ่มบัญชีเงินฝากเนี่ยก็คือณปัจจุบันเนี่ยเรื่องความปลอดภัยนี่หายห่วงนะครับ เพราะว่ายังมีเรื่องของการคุ้มครองเงินฝากจากภาครัฐอยู่นะครับ นั่นคือต่อให้สถาบันการเงินที่เราฝากเงินเนี่ยธนาคารที่เราฝากเนี่ยเป็นอะไรไปนะครับ เราก็จะได้มั่นใจได้ว่าเงินที่เราฝากไว้เนี่ยยังไงจะได้รับคืนนะครับ โดยความคุ้มครองเงินฝากเนี่ย ผมไปหามาจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับ เว็บไซต์ ดี พี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เนี่ยก็มีการระบุไว้นะครับว่าจนถึงปี ห้าแปด นะครับ สิบ สิงหาคม ห้าแปด เนี่ยเงินฝากต่อหนึ่งบัญชีในหนึ่งธนาคารเนี่ยยังได้รับความคุ้มครองอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยเราคงไม่มีเงินฝากถึง ห้าสิบ ล้าน แสดงว่าเราได้รับการคุ้มครองเต็มจำนวนนะครับ คนที่จะมีปัญหาก็คือเศรษฐีที่มีเงินเกิน ห้าสิบ ล้านเนี่ยถ้าแบงก์เป็นอะไรไปเขาจะได้รับความคุ้มครองอยู่ที่ที่เลเวล ห้าสิบ ล้านเท่านั้น ดังนั้นเขาก็ต้องไป split บัญชีครับออกไปเป็นหลายๆแบงก์ นะครับ split บัญชีอยู่ในแบงก์เดียวกันก็ไม่ได้นะครับ ต้องต้องออกไปต่างธนาคาร นะครับ ก็ เพราะว่าการคุ้มครองเงินฝากเนี่ยเขานับเป็น ห้าสิบ ล้านต่อหนึ่ง หนึ่งสถาบันการเงิน หนึ่งธนาคารนะครับ ปี ห้าแปดถึงห้าเก้า เนี่ยวงเงินคุ้มครองก็จะลดลงมาเหลือ ยี่สิบห้า ล้านนะครับปี ห้าเก้า สิบเอ็ด สิงหาห้าเก้าเป็นต้นไปก็จะเหลือบัญชีละหนึ่งล้าน นะครับถามว่าบัญชีละหนึ่งล้านเนี่ยมันก็จะเริ่มกระทบคนจำนวนมากขึ้นแต่คนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินในบัญชีเงินฝากเนี่ยถึงถึงล้านหนึ่งนะครับดังนั้นคนส่วนใหญ่ชนชั้นกลางอะไรเนี่ยก็ก็คงไม่มีปัญหาอะไรต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยคุ้มครองค่อนข้างเยอะนะครับเยอะกว่าประเทศอื่นๆนะครับ ที่ที่สาเหตุที่ต้องมีการลดลงมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ภาครัฐเองเนี่ยก็แบกรับไม่ไหวนะครับที่จะต้องมาการันตีเงินฝากให้คนในจำนวนมากๆเนี่ยการลดวงเงินมาเขาก็เขาก็มีการพิจารณาว่าโอเคเป็นการลดภาระของรัฐแล้วก็คนส่วนใหญ่ในประเทศก็ยังจะได้ความคุ้มครองที่เหมาะสมอยู่นะครับ ดังนั้นเงินฝากเนี่ยเรื่องความเสี่ยงสบายใจได้ไปได้เปราะหนึ่งอันนี้คือคือคุณสมบัติร่วมกันของเงินฝากทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีออมทรัพย์ออมทรัพย์พิเศษก็ตามก็ได้รับความคุ้มครอง นะครับถัดมาที่บัญชีเงินฝากโดนเหมือนกันก็คือ ภาษี นะครับดอกเบี้ยของเงินฝากเนี่ยซึ่งเป็นที่รู้กันว่าค่อนข้างได้น้อยอยู่แล้วออมทรัพย์ก็ก็ได้น้อยนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ยังจะโดนภาษีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยละสิบห้าของดอกเบี้ย นะครับซึ่ง ฝากประจำก็โดนนะครับเดี๋ยวออมทรัพย์พิเศษที่จะพูดถึงก็โดนเหมือนกันนะครับอันนี้คือคุณคุณ ลักษณะร่วมกันของเงินฝากนะครับก็มีโน้ตนิดนึงว่าสำหรับออมทรัพย์นะครับถ้าเกิดว่า ดอกเบี้ยทั้งปีเนี่ยมันไม่ถึง สองหมื่น นะครับตามหลักกฎหมายก็คือให้นับรวมกัน ในดอกเบี้ยออมทรัพย์ของทุกธนาคาร ของทุกบัญชีนะครับไปแตกหลายๆบัญชีไม่ได้นะครับตามกฎหมายนะให้นับรวมกันนะครับถ้าไม่ถึง สองหมื่น ก็ได้รับการยกเว้นแล้วเขามองว่าคนมีเงินฝากไม่ได้เยอะเนี่ยก็ไม่ควรจะต้องมาเสียภาษีตรงนี้ นะครับ ก็ ถามว่าตอนนี้ คุณสมบัติร่วมคือได้รับการคุ้มครองเงินฝากนะครับเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยเป็นยังไงเวลาที่เราอยากจะรู้อัตราดอกเบี้ยที่ว่าต่ำเนี่ยก็ลองเข้าไปดูได้ครับที่เว็บไซต์ของแบงก์ชาตินะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เนี่ยอันนี้ก็ผมเอามาให้ดูนะครับเว็บไซต์ของแบงก์ชาตินะครับก็เวลาเข้ามาเนี่ย บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เนี่ยก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้นะครับก็มาที่ตรงนี้ครับเรื่องน่าสนใจนะครับมาคลิกที่อัตราดอกเบี้ยประจำวันของธนาคารพาณิชย์นะครับ ก็ก็จะแสดงอัตราดอกเบี้ยสรุปของทุกธนาคารให้ดูเลยครับ นะครับว่าธนาคารกรุงเทพให้ออมทรัพย์เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า นะครับกสิกรให้ ศูนย์จุดห้า แต่ละที่ให้ถ้าให้ต่างกันก็จะให้เป็น range นะครับก็อันนี้เอาไว้ดูได้เอาไว้เช็คดอกเบี้ยฝากประจำได้นะครับว่าแต่ละที่ให้ตอนนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยธนาคารต่างประเทศให้เท่าไหร่ นะครับก็แต่โดยสรุปเนี่ยจะเห็นว่าออมทรัพย์ส่วนใหญ่นะครับแบงก์ใหญ่ๆก็ให้กันอยู่ ศูนย์จุดห้า นะครับวันที่ดูเนี่ยคือ สามสิบ เมษายนปี ห้าเจ็ด นะครับ ก็ต่ำอย่างนี้แหละครับซึ่งถ้าเราเอาอัตรา ดอกเบี้ยเนี่ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของออมทรัพย์นะครับมาคิดภาษีเนี่ยผมลองคิดให้ดูสูตรในการคำนวณจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเอาเอาอัตราดอกเบี้ยเงินฝากตั้งเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคูณกับหนึ่งลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า นี่คืออัตราภาษีครับคือภาษีภาษีอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลาคำนวณเราก็ต้องแปลงเป็นทศนิยมนะครับก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับหรือจะบอกว่าสูตรที่ง่ายกว่านั้นก็คือเอาดอกเบี้ยที่ได้เนี่ยครับ คูณด้วย ศูนย์จุดแปดห้า ก็ได้นะครับ ศูนย์จุดแปดห้า ก็มาจากหนึ่งลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นี่แหละครับมันก็จะได้ออกมา ศูนย์จุดสี่สองห้า นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการ คำนวณดอกเบี้ยสุทธิที่เราจะได้หลังภาษีนะครับ จะเห็นว่าถ้าเราคุยกันถึง ออมทรัพย์อยู่เนี่ยเรื่องดอกเบี้ยไม่ใช่เรื่องประเด็นที่จะต้องมามามาแข่งกันเลยเพราะว่าส่วนแบงก์ส่วนไหนให้พอๆกันนะครับแม้จะต่างกันก็ต่างกันแบบยี่สิบห้าตังค์ ศูนย์จุดสองห้า อะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้มีผลกับชีวิตกับฐานะของเรา มากเท่าไหร่เลยนะครับดังนั้นปัจจัยในการเลือกบัญชีออมทรัพย์เนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องพวกนั้นนะครับแต่เป็นเรื่องเหล่านี้นะครับหัวใจของบัญชีออมทรัพย์คือความคล่องของมันครับในการที่เราสามารถใช้จ่ายได้เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่มาคู่กันคือบัตร เอ ที เอ็ม นะครับบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรเดบิตเนี่ยที่ทำให้เราถอนเงินสดออกมาได้ ค่อนข้างเร็วนะครับดังนั้นปัจจัยการเลือกบัญชีออมทรัพย์เนี่ย ผมก็จะมาให้ความสำคัญกับเรื่องของทำเลจำนวนตู้ เอ ที เอ็ม นะครับว่าเอ่ออย่างอย่างแรกคือเขามีตู้เยอะไหมถ้าคนเดินทางบ่อยๆก็อาจจะชอบว่าตู้เยอะๆนะครับหรือบางคนเดินทางไม่บ่อยเนี่ยก็อาจจะต้องบอกว่าแถวบ้านที่เราอยู่เนี่ยแถวที่ทำงานที่อยู่เนี่ยทำเลนั้นเนี่ยมีตู้ของแบงค์ที่เราจะใช้ประจำไหมนะครับถ้ามีก็ถือว่าเกณฑ์นี้ก็ผ่านนะครับ นะครับเอ่อ ซึ่งไอ้ประเด็นเนี้ยจริงๆมันก็มีการแก้ จากแบงค์ขนาดเล็กขนาดกลางทั้งหลายเนี่ยว่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงตู้เราแม้จะมีน้อยสู้แบงค์ใหญ่ไม่ได้แต่ว่าบัตรของเราเนี่ยกดได้ทุกตู้นะครับเช็คเงินได้ทุกตู้ไม่เสียค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นเป็นวิธีแก้เกมของเขานะครับแต่ว่า factor แรกก็คือเรื่องเนี่ยครับตู้ เอ ที เอ็ม เพราะเราจะใช้มันบ่อย นะครับอย่างที่สองคือ ค่าธรรมเนียมที่แฝงมาครับปกติค่าธรรมเนียมของบัญชีออมทรัพย์เนี่ยไม่ได้มีนะครับถ้าเรามีเงินแล้วเงินหมุนอยู่ตลอดเนี่ยไม่มีการเก็บค่าดูแลรักษาบัญชีอะไร นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่โดนเก็บแน่ก็คือถ้าไปมีบัตร เอ ที เอ็ม กับ debit card เนี่ยเราจะโดนเก็บทั้งมีทั้งค่าแรกเข้ามีทั้งค่ารายปีนะครับแฝงอยู่เราอาจจะต้องเทียบนิดหนึ่งนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของบริการเสริมต่างๆในยุคนี้นะครับยุคนี้เรา เราแทบจะทำทุกอย่างบนมือถือทำทุกอย่างบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้ามีระบบ internet banking mobile banking ที่ดีใช้สะดวก ก็ก็น่าสนใจที่จะเลือกมาใช้นะครับ บริการเสริมอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับหลายๆบัตรก็พยายามจะมีฟีเจอร์อะไรต่างๆนะครับ บางบัตร ก็ ไม่รู้กลยุทธ์อะไรก็ใช้การ์ตูนมา เอาง่ายๆอย่างนั้นเลยคือเนี่ยถ้าอยากได้บัตร เอ ที เอ็ม ลายการ์ตูนลายเนี้ยต้องเปิดบัญชีกับเราอะไรเงี้ยก็ไปถึงขั้นนั้นนะครับบางแห่งก็เอาเอาสิทธิประโยชน์เอาเอาประโยชน์ด้านอื่นมานะครับผมผมจะให้ดูอย่างนี้ครับว่าเวลาเลือกออมทรัพย์เนี่ย factor ที่เอามาดูเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเรื่องของค่าธรรมเนียมบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยผมให้ดูครับว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ของธนาคารต่างๆนะครับรวมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี ห้าเจ็ด นะครับก็ เนี่ยครับค่าใช้จ่ายจะเป็นอย่างนี้ครับจะมีส่วนหนึ่งคือค่าแรกเข้านะครับและอีกส่วนหนึ่งคือค่ารายปีค่าแรกเข้าก็คือค่าทำบัตรนั่นเองนะครับในวันแรกนะครับแล้วผมมีคำนวณให้ดูด้วยว่าต่อสามปีเนี่ยถ้าถือบัตรเนี้ยใช้สามปีเนี่ย เราจะจ่ายค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หรือแบงก์จะได้เงินเราเท่าไหร่นะครับลองดูแบบคลาสสิกคลาสสิกครับอย่าง เอส ซี บี เนี่ยไทยพาณิชย์นะครับบัตร เอ ที เอ็ม เดบิตคิดเท่ากันครับแรกเข้าร้อยหนึ่งรายปีสองร้อยห้าสิบนะครับรวมสามปีก็จะประมาณสักแปดร้อยห้าสิบนะครับ เอ่อ K-Bank นะครับ K My Debit เนี่ยอันนี้เก๋ตรงที่ว่าสามารถที่จะถ่ายรูปตัวเองลงบัตรได้หรือเลือกรูป หน้าบัตรได้นะครับอันนี้ก็ถูกกว่านะครับแรกเข้าร้อยหนึ่งรายปีสองร้อยรวมสามปีเจ็ดร้อย นะครับอันนี้ตารางนี้ก็ลองดูได้แต่ว่าผมจะให้ดูครับว่า บางทีเลือกแค่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ถ้าดูอย่างเงี้ยคนก็เลือกที่ถูกที่สุดมันก็ง่ายๆใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็เริ่มมีการคิดนวัตกรรมต่างๆมาใส่ในบัตรเนี่ยเพื่อให้มัน จะบอกว่าแข่งขันกัน รุนแรงขึ้นนะครับเราก็เลือกยากขึ้นนะครับ เจ้าแห่งนวัตกรรมในด้านนี้ผมยกให้ ที เอ็ม บี นะครับอันนี้ผมออกตัวนิดนึงว่าผมมี bias นะครับเพราะว่าผมทำงานอยู่ใน ต้องบอกว่าเคยทำงานอยู่ในเครือ ที เอ็ม บี มาก่อนนะครับดังนั้นก็แต่ว่าที่พูดเนี้ยก็คือ คือผมใช้เองแล้วได้ประโยชน์จริงก็รู้สึกว่าเออของเขาดีจริงๆนะครับ ยุคแรกๆของคนที่ออกนวัตกรรมพวกนี้มา ที เอ็ม บี ก็มีบัตร No Limit ครับ No Limit ก็คือบัตรที่ เขารู้ตัวว่าเป็นแบงก์ขนาดกลางไม่ได้มีตู้ เอ ที เอ็ม เยอะใช่ไหมครับให้ลงทุนก็ลงไม่ไหวไปสู้ เอส ซี บี สู้ K-Bank ก็ไม่ไหวหรอกแต่ว่าถ้าใครมีบัตร No Limit นะ ไปกดได้ทุกตู้เช็คเงินได้ทุกตู้ต่างเขตต่างจังหวัดไม่มีเสียค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ออกบัตรมา ที เอ็ม บี ออกมาเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายยุคก่อนเนี่ยตอนออกบัตรถูกกว่านี้เยอะนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็แพงขึ้นมามากนะครับค่าทำบัตรสามร้อยครับแล้วบัตรเนี่ยอยู่ได้แค่สามปีก็จะหมดอายุลงนะครับ ไม่ไม่เหมือนกับบัตร เอ ที เอ็ม เจ้าอื่นนะครับเจ้าอื่นก็ทำแล้วก็อยู่ใช้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ของ ที เอ็ม บี เนี่ยสามปีต้องไปทำใหม่ละก็จ่ายเงินอีกรอบหนึ่งนะครับ ค่ารายปีสองร้อยอันนี้รวมสามปีเก้าร้อย นะครับถามว่าอุ้ยเสียมากกว่าชาวบ้านเนี่ยร้อยสองร้อยบาทเนี่ยถามว่าต่อสามปีเนี่ยได้อะไรขึ้นมานะครับถ้าเอาประสบการณ์ตรงของผมก็คือมันสะดวกครับเวลาที่เราเห็นคนไปเข้าคิวต่อ ตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ใดตู้หนึ่งหรือแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้อบัตรนี้เจ๋งอะเราไปตู้ไหนก็ได้นะครับผมไปกดตู้ที่ไม่ค่อยมีคนกดแบงค์แปลกๆเนี้ยก็กดได้หมดนะครับแต่ก็ลองชั่งราคาดูว่ามันความสะดวกที่แลกมากับราคาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันมันคุ้มกันไหมนะครับอันนี้ไม่มีถูกมีผิดเพราะว่า เกณฑ์ของแต่ละคนในการตัดสินใจเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมเอามาให้ดูว่าการเลือกมันยากขึ้นอีกครับเพราะว่าการแข่งพอมันรุนแรงขึ้นกรุงศรีครับ ออกมาสารพัดบัตรครับ มีตั้งแต่บัตรเดบิต all เอ ที เอ็ม นะครับเรียกว่าเหมือน no limit นะครับคล้ายๆเลยก็คือกดได้ฟรีทุกตู้นะครับ คือตลาดเนี้ยมันเป็น red ocean คือแข่งขันกันแรงมากเธอคิดนวัตกรรมขึ้นมาได้เหรอฉันก็ทำได้แข่งกันนะครับ อันเนี้ยถูกกว่านะครับเก็บค่าแรกเข้าสี่ร้อยแปดสิบนะครับใช้ได้สามปีเหมือนกัน แต่ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีผลก็คือสามปีเนี่ยเสียแค่สี่ร้อยแปดสิบเองนะครับถูกลงมากโหอะไรจะดีขนาดนั้นแต่ถ้าไปอ่านเงื่อนไขจริงๆก็จะบอกว่าต้องใช้บริการแจ้งเตือนทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ เอส เอ็ม เอส Banking ก็เข้าใจว่าค่าธรรมเนียมเดือนละเก้าบาทอะไรเงี้ยนะครับปีหนึ่งก็ร้อย ร้อยบาทร้อยกว่าบาทเศษ อะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นสีสันนะครับมีกรุงศรีออมทรัพย์จัดให้อีกนะครับออมทรัพย์จัดให้นี่ โหกดฟรีทุกตัวไม่พอยังจ่ายบิลฟรีอีกห้าครั้งต่อเดือนอันนี้ก็ถ้าใครจ่ายบิลประจำก็อาจจะมองเป็นประโยชน์นะครับนี่เก็บไม่เก็บค่าทำบัตรเก็บค่ารายปีแค่สามร้อยห้าสิบ นะครับก็ เอ่อ เอออันนี้ผมผมเขียนผิดนะครับตรงนี้ไม่ใช่สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนี่มันคือต่อปีจริงๆถ้าเกิดว่าต่อสามปีเนี่ยมันต้องเป็น หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ ก็คือเอาสามร้อยห้าสิบคูณสามซะนะครับเอ่อถัดมานะครับมีแบบ เจ๋งกว่านั้นอีกก็คือแปลกกว่านั้นอีกเป็นนวัตกรรม Debit No Annual Fee นะครับคือไม่ต้องเสียทั้งค่าทำบัตรไม่ต้องเสียทั้งค่ารายปีโอ้สามปีศูนย์บาทโอ้อะไรจะดีขนาดนั้นแต่ก็ต้องไปอ่านเงื่อนไขนะครับดอกจันบอกว่าให้คงเงินขั้นต่ำไว้ในบัญชี หมื่นห้าพัน พอไหวนะครับผมเชื่อว่าบางคนหลายคนทำได้นะครับ ต้องใช้บริการ เอส เอ็ม เอส Banking เหมือนกันก็จริงๆก็จะมีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับแต่ว่าอันเนี้ยที่เอามาให้ดูเขาบอกว่าเลือก เอ ที เอ็ม เนี่ยเลือกบัญชีออมทรัพย์เนี่ยไม่ได้เลือกที่ดอกเบี้ยหรอกแต่เลือกที่บริการเสริมแบบนี้นะครับเอ่อ ไอ้นั่นแข่งเรื่อง เอ ที เอ็ม ครับสักพักอันนี้เจ้านวัตกรรมก็มาอีกครับ ที เอ็ม บี นะครับ เริ่มมีจัดชุดบัญชีแบบแปลกๆครับมันเป็นออมทรัพย์อยู่แล้วนะครับก็เริ่มพ่วง option ที่จะทำธุรกรรมการเงินฟรีขึ้นมานะครับเริ่มจากบัญชี no fee หรือว่าบัญชีฟรีค่าธรรมเนียมเนี่ย จะทำธุรกรรมต่างๆได้ยี่สิบรายการฟรีนะครับในหนึ่งเดือนนะครับ หรืออีกบัญชีหนึ่งธุรกรรมทำฟรีเนี่ยจะทำรายการต่างๆได้สิบรายการฟรีในหนึ่งเดือนนะครับเวลาเราเห็นคำว่าฟรีฟรีอย่างเงี้ยต้อง question หรือสงสัยไว้ก่อนเลยครับ มันฟรีด้วยเงื่อนไขอะไร ไม่มีหรอกครับการให้เปล่าๆส่วนไหนมันเป็นการแลกทั้งนั้นนะครับอย่างอย่างไอ้ฟรียี่สิบรายการเนี่ย กดจ่ายบิลโอนเงินฟรีเนี่ยถอนทุกตู้ฟรีเนี่ยมันมันแลกมากับการอะไรครับต้องคงเงินไว้ สองหมื่น ตลอดนะครับคงเงินไว้ สองหมื่น ตลอด เอ่อ ชุดฟรีสิบอันเนี่ยอันนี้ไม่ต้องคงเงินแต่ว่าต้องมีเงินเข้าบัญชีอย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในหนึ่งเดือนนะครับต่อครั้งต่อเดือน นะครับเรียกว่าก็มีอะไรที่ต้องแลกอยู่ส่วนตัวเนี่ยผมใช้บัญชี no fee ตัวนี้อยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ่อผมเลือกเนี่ยเพราะว่าตัวเองเป็นคนจ่ายบิลเยอะนะครับ ต้องจ่ายบิลบัตรเครดิตหลายใบนะครับต้องมีการโอนเงินไปต่างจังหวัดนะครับเดือนนึงผมจะต่อรายการเนี่ยมีค่าใช้จ่ายประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยใช้บัญชีนี้ก็ไม่ต้องเสียดังนั้นสำหรับผมผมก็มองว่าคุ้มอันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งถ้าเกิดท่านใดจะเลือกบัญชีนะครับก็นี่คือฟีเจอร์เสริมนะครับของบัญชีออมทรัพย์ นะครับ นั่นคือออมทรัพย์มัน plain ๆครับดูแค่นั้นการแข่งขันยังรุนแรงขึ้นอีกครับเริ่มมีการออกบัญชีออมทรัพย์ประเภทพิเศษคือคล้ายออมทรัพย์ถอนได้แต่ว่ามีเงื่อนไขที่ดีขึ้นคือดอกเบี้ยดีขึ้นนะครับ จะพูดถึง ที เอ็ม บี เยอะไปหน่อยแต่ว่าก็จำเป็นจำเป็นต้องพูดนะครับเขาเป็นเจ้านวัตกรรมด้านนี้จริงๆนะครับ ที เอ็ม บี ก็ออกบัญชีประเภทหนึ่งมาครับเรียกว่าบัญชีฝากไม่ประจำฝากไม่ประจำ ฝากไม่ประจำมันต่างจากฝากประจำยังไงนะครับออกมาเป็น marketing เป็นสีสันอย่างเงี้ยก็คือ ถอนเมื่อไหร่ก็ได้ดอกสูงนะครับคือมันอยู่ตรงกลางระหว่างออมทรัพย์กับฝากประจำนะครับดอกเนี่ยใกล้เคียงฝากประจำเลยแต่ว่าสามารถถอนได้ตลอดเหมือนออมทรัพย์นะครับจริงๆก็ต้องไปอ่านดอกจันนะครับ มีรายละเอียดเหมือนกันว่าถ้าไปถอนที่สาขาเนี่ยได้กี่ครั้งแต่ถ้าถอนคือโอนทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยอันนี้ไม่จำกัดครั้งอะไรเงี้ยต้องต้องอ่านตรงนี้ดีๆนะครับจำจำไว้ให้มันว่ามันไม่มีอะไรฟรีแบบขนาดนั้นนะครับ ไม่กำหนดระยะเวลาฝากอันนี้ดีครับเราจะฝากสามวันสิบวันก็ได้ไม่เหมือนฝากประจำที่บอกว่าต้องสามเดือนหกเดือนอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีขั้นต่ำอันนี้ที่เหลือเล็กๆน้อยๆแล้วครับเอาเป็นว่า มันให้ความคล่องคล้ายออมทรัพย์แต่ว่าดอกเบี้ยสูงใกล้เคียงฝากประจำนะครับไอ้ ที เอ็ม บี ฝากไม่ประจำเนี่ยปัจจุบันดอกเบี้ยก็อยู่แถวๆประมาณสัก สองจุดห้า สอง ประมาณ สองถึง สองจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เงื่อนไขมันจะมียิบย่อยค่อนข้างเยอะแต่ก็ถือว่าดีกว่าออมทรัพย์ใช่ไหมครับซึ่งออมทรัพย์ได้แค่ ศูนย์จุดห้า นะครับเอ่อพอออกมาอย่างเงี้ย ที เอ็ม บี อันนี้ผมแชร์นวัตกรรมให้ดูว่านวัตกรรมไปถึงขั้นนี้แล้วนะครับเขาก็มีบริการเสริมว่าโอเคถ้าคุณมีบัญชีธรรมดานะออมทรัพย์ธรรมดาบัญชีนึงแล้วคุณก็มีบัญชีฝากไม่ประจำบัญชีนึงเนี่ยจับมันมาใช้ด้วยกันจับมันมาใช้ด้วยกันเรียกว่าเอาบัญชีออมทรัพย์เนี่ยเป็นบัญชีเพื่อใช้นะครับ เอาบัญชีฝากไม่ประจำเนี่ยเป็นบัญชีเพื่อออม แล้วเราเขามีบริการหนึ่งก็คือบริการที่ชื่อว่า ที เอ็ม บี โอนเพื่อออมนะครับโอนเพื่อออมหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ระบบเนี่ยมันตรวจเจอนะครับว่าในบัญชีออมทรัพย์เนี่ย มีเงินมากเกินไปนะครับมากเกินไปในที่นี้เขาเรียกว่าตั้งจุดโอนเพื่อออมเอาไว้ครับ ในที่นี้ตัวอย่างนี้คือ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนคือถ้าออมทรัพย์เนี่ยมันมีเกินเกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ย ปุ้งจะมี เอส เอ็ม เอส ครับวิ่งเข้ามาที่มือถือเราเลยบอกว่าตอนนี้คุณมีเงินในบัญชีเพื่อใช้เนี่ยบัญชีออมทรัพย์เนี่ยเยอะเกินไปแล้ว ต้องการจะให้โอนไปที่บัญชีฝากไม่ประจำไหมจะได้ได้ดอกเบี้ยมากขึ้น ถึงขนาดนี้เลยนะครับแล้ววิธีโอนเนี่ยง่ายมากก็คือไม่ต้องไปเปิดเว็บอะไรก็ช่างเขาจะมีปุ่มให้กดนะครับว่าให้กดดอกจันอะไรกดเสร็จปุ๊บเงินโอนทันทีครับเงินก็จะโอนส่วนที่เกินเนี่ยไปเป็นบัญชีฝากไม่ประจำซึ่งกินดอกเบี้ยมากขึ้นเลยอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมหนึ่ง นะครับอันนี้คือฝากไม่ประจำ ก็ดอกสูงพอสมควรแต่ยังไม่หยุดแค่นั้นครับ ที เอ็ม บี ก็มาอีกครับ หลายท่านคงเคยได้ยิน บัญชีเงินฝากแบบหนึ่งที่เรียกว่ามีนะครับมี by ที เอ็ม บี นะครับจริงๆถ้าเรียกก็คือ ก็เรียกว่ามีเฉยๆนะครับมีเนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์ ของ Electronic Banking นะครับหรือว่า Self Service Banking ก็คือ เป็น เป็นการออกเป็นแบรนด์ย่อยครับออกมาจาก ที เอ็ม บี อีกทีหนึ่งเรียกว่ามีนะครับมีเนี่ยเป็นธนาคารที่ไม่มีพนักงานให้บริการครับเราจะไปฝากไปถอนเนี่ยไม่มีนะครับต้องทำทางผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆนะครับแต่ว่าเขาจะมีพนักงานที่เอาไว้รับเปิดบัญชีอยู่นะครับแต่ว่าข้อดีของมีเนี่ย ก็คือดอกที่ผมเชื่อว่าตอนนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุด เท่าที่บัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์พิเศษเนี่ยจะให้ได้นะครับเทียบกับหลายสถาบันการเงินเนี่ย โดยที่ยังคงได้ นะครับเขาบอกว่าดอกสูงนะครับข้อดีหนึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่แถวๆ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสูงกว่าออมทรัพย์ ห้าหก เท่านะครับฝากถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับหมายความว่า ดอกสูงแต่ว่าเข้าออกได้ตลอดนะครับ ไม่มีขั้นต่ำไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรแฝงเลยนะครับอันนี้คือคือมีนะครับสาเหตุก็เพราะเขาก็ลดคนลงลดบริการลงลดภาระลงเนี่ยก็สามารถให้ดอกเบี้ยที่มากขึ้นได้ นะครับแต่ความยากก็คือการเปิดบัญชีครั้งแรกเนี่ยมันมันยังมีความยุ่งยากอยู่ซึ่งผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับว่าว่ายากยังไงก็ขอให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขา นะครับ การฝากการถอนก็จะต่างไปจากเดิมเยอะครับว่าจะฝากยังไงอ่ะให้ฝากออนไลน์ ฝากออนไลน์หมายความว่าเออ ไม่มีสาขาให้ฝากเงินน่ะเขาจริงๆเขาก็มีเครื่องมือให้นะครับ กระบวนการฝากก็คือการโอนนั่นแหละหมายความว่าเราสามารถโอนจากบัญชีหนึ่งนะครับบัญชีอื่นเนี่ยเข้ามาในบัญชีมีอันนี้ก็เรียกเป็นการฝากวิธีที่หนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งคือ ไปที่ตู้ ตู้ฝากเงินของ ที เอ็ม บี อะครับอย่าลืมนะครับนี่เป็นบัญชีมีก็จริงแต่สามารถไปใช้ตู้ของ ที เอ็ม บี ได้ ก็ฝากผ่านตู้นั้นได้นะครับมีตู้ฝากเช็คก็ฝากได้นะครับการฝากก็จะประมาณนี้แล้วถอนล่ะทำยังไงในเมื่อไม่มีสาขาให้ไปถอน ใช้วิธีการโอนออกเอาครับซึ่งเขาจะให้เราสามารถผูกบัญชีเข้ากับบัญชีมีได้เนี่ยสามบัญชีนะครับนั่นคือเวลาจะถอนเนี่ยมันก็คือการสั่งโอนจากมีเข้าบัญชีที่ผูกไว้ทั้งสามบัญชีนั่นเองจะโอนเข้าบัญชีไหน นะครับ ผมจะลองพาไปดูนะครับซึ่งว่าระบบของเขาเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าบัญชีนี้ถือเป็นบัญชีที่ส่วนตัวผมคิดว่าคุ้มค่ามากนะครับดอกเบี้ยสูงนะครับมีความคล่องตัวเหมาะกับเอามาใช้เป็นบัญชีที่สองถัดจากบัญชีออมทรัพย์นะครับเราก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Me by ที เอ็ม บี นะครับ เเข้าไปที่เว็บไซต์ Me by ที เอ็ม บี เนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับลองอ่านข้อมูลได้นะข้อมูลค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ที่ผมจะพาเข้าไปดูคือหน้าจอจริงที่เราจะเอาไว้ใช้ทำรายการต่างๆของเรานะครับในนี้ผมกดเข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบเนี่ยก็จะใส่ username password นะครับในที่นี้ผมล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับในระบบเนี่ยก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับคุณศักดานะครับบัญชีเลขที่นี้นะครับจะมีสรุปอย่างเงี้ยครับยอดเงินทั้งหมดในบัญชีมีเท่าไหร่เบิกได้เท่าไหร่ ที่เก๋อย่างหนึ่งของมีก็คือว่าปกติบัญชีออมทรัพย์เนี่ยครับเราจะได้ดอกเบี้ยปีหนึ่งสองครั้งใช่ไหมครับตอนกลางปีกับตอนปลายปีมันก็จะเข้าบัญชีมาให้นะครับ มีก็เหมือนกันคือจะได้ดอกเบี้ยปีละสองครั้งแต่ว่าความเสน่ห์ของเขาคือเขามีการโชว์ครับว่าถึงปัจจุบันเนี่ยดอกเบี้ยมันสะสมอยู่ในอยู่ในบัญชีเนี่ยที่รอจะจ่ายให้เราในงวดหน้าเนี่ยกี่บาทแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเข้ามาทุกวันก็จะเห็นว่าดอกเบี้ยมันก็จะโตทุกวันนะครับในอัตราที่สูงกว่าชาวบ้านเขา นะครับแล้วอย่าลืมว่ามีนี้ยังได้รับการคุ้มครองภายใต้การคุ้มครองเงินฝากอยู่นะครับ เเวลาที่จะ ถอนครับ เวลาโอนเนี่ยก็เรียกว่าโอนเข้าบัญชีนี้ครับโอนเข้าเลขบัญชีผมโอนเข้ามามันก็เรียกว่าฝากนะครับถ้าจะถอนเนี่ยก็ไปที่โอนเงินครับ โอนเงิน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอนเงินเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ครับ จะโอนแบบไหนโอนทันทีกับโอนวันทำการถัดไปนะครับต้องบอกว่า เนี่ยต้องอ่านดอกจันอีกแล้วนะครับเขาให้ผูกบัญชีได้สามบัญชีนะครับเวลาไปเปิดบัญชีมีเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบัญชีอื่นที่ไม่ใช่ธนาคาร ที เอ็ม บี เนี่ยเวลาโอนเนี่ยถ้าเลือกโอนทันทีนะครับ เวลาที่โอนเนี่ยมันจะเสียตังค์นะครับผมลองดูนะครับผมเลือกเป็นโอนทันทีแล้วก็จากบัญชีมีเนี่ยถึงบัญชีอันนี้ผมผูกไว้สามแบงค์นะครับก็คือกรุงเทพกสิกรทหารไทยเนี่ยผมจะโอนเข้ากรุงเทพดูนะครับสมมติว่าผมจะโอน หนึ่งหมื่น บาท ผมใส่หมื่นบาทเข้าไปต้องกดที่คำนวณค่าธรรมเนียมครับ มันจะบอกมาเลยครับว่าต้องเสียค่าธรรมเนียมยี่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้คือกรณีที่จะโอนหมายถึงว่าถอนออกเข้าบัญชีที่ผูกไว้ทันทีเนี่ยเสียยี่สิบห้าบาทเนี่ยนะครับ เอ่อถ้าไม่อยากเสียทำไงรู้ไหมครับกดเป็นโอนวันทำการถัดไปครับลองคำนวณค่าธรรมเนียมใหม่ จะกลายเป็นศูนย์บาทละเห็นไหมครับซึ่งโอนวันทำการถัดไปเนี่ยถามว่ามันเข้าตอนเช้าเลยไหม ไม่นะครับมันจะเข้าตอนห้าโมงครึ่งโดยประมาณของวันทำการถัดไปก็ช้านิดหน่อยนะครับอันนี้คือกรณีที่จะถอนเข้าแบงก์อื่นที่ไม่ใช่ ที เอ็ม บี ลองดูครับถ้าถอนเข้า ที เอ็ม บี ล่ะผมเลือกเป็นบัญชีธนาคารทหารไทยนะครับ แล้วกดโอนทันทีเนี่ยนะครับลองดูนะครับ โอนหมื่นบาทคำนวณค่าธรรมเนียมออกมามันขึ้นศูนย์บาทเลยครับนั่นคือมันเป็นการเหมือนกันโอนในเครือเดียวกันนะครับมันก็จะเร็วหน่อยดังนั้นส่วนตัวผมก็ยังเชื่อว่ามีเนี่ยเป็นบัญชีที่ถ้าใช้ร่วมกับบัญชี ที เอ็ม บี เนี่ยดีสุดนะครับความคล่องในการเอาเงินเข้าเอาเงินออกเนี่ยเร็วไม่มีการเสียค่าธรรมเนียมระหว่างกัน นะครับอย่างผมผมใช้บัญชีหลัก ซึ่งเป็นบัญชี ที เอ็ม บี ที่ผมบอกว่าเอาไว้จ่ายบิลนะ no fee นะครับ เเวลาผมจะฝากเข้ามีเนี่ยผมก็แค่โอนจากบัญชี no fee เนี่ยเข้ามาที่มี no fee ข้อดีคือทำค่าทำธุรกรรมต่างๆฟรีเยอะแยะ โอนเข้ามาที่มี มีข้อดีคือดอกเบี้ยสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับฝากก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมเวลาจะถอนจากมีก็ถอนกลับเข้าไปที่บัญชี no fee ของ ที เอ็ม บี เนี่ยก็ ขากลับก็เร็วนะครับกดโอนถ้าผมกดโอนปุ๊บเนี่ยเงินถึงทันทีนะครับเอ่อถ้า แล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับขณะเดียวกันก็ยังมี option ให้เข้าบัญชีธนาคารอื่นได้แต่ต้องรอวันรุ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของบัญชีมีซึ่ง ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในขอบเขตของการออมที่ความเสี่ยงต่ำเนี่ยนี่ก็เป็น choice ที่ดี นะครับ บัญชีลักษณะการฝากไม่ประจำเนี่ยหรือออมทรัพย์พิเศษเนี่ยก็ยังมีอีกหลายแบงค์ที่ที่เริ่มมีนะครับผมเห็นมี แอล เอช Bank ก็ก็มีนะครับก็ลองศึกษาดูได้ในที่นี้ที่ยกตัวอย่าง ที เอ็ม บี ก็ต้อง remark ว่าเพราะว่าเขาเป็นคนแรกๆที่เริ่มนะครับแล้วก็ผมเคยทำงานอยู่ในเครือของเขามาก่อนก็ถือว่ามีประสบการณ์ตรงในในการใช้บริการตรงนี้นะครับก็ถือว่าเอามาแชร์ให้เห็นนวัตกรรมของ เงินฝากออมทรัพย์และออมทรัพย์ประเภทพิเศษรวมถึงนวัตกรรมของบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเดบิตแบบต่างๆนะครับ